เออ กาก้าชนะแล้ว กาก้าชนะแล้วทำไงก็ไม่ลงแล้ว เออ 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 อันนั้นช่วย
พอแล้วพอแล้วจะจับตูด
นายไม่รักเอา
เจ้าเจ้าเจ้าลื่น
เอาดิ นั่งขยับไปข้างหลังเลย
เด็ก เด็กน้อยกำลังนี่กัน
นั่งไปขยังข้างหลังดิ
ไม่มันแทงตูด
นั่งไปข้างหลัง
เอาลงไม่ได้
เอา
โอ้ยนุ่นตัวหนักก็ดี
เอ๊ะขึ้นไม่ได้เอาให้ลง
แม่
เอาให้ลงดิ
แม่อย่าอ้วนด
เอาให้ลงดิ
ิ มันลงไม่โอ้มันแทงตูด
ระวังกางเกงขาด
เอาลงไม่ได้ แม่เอาหนูลง
ก็มันช่างกันใครจะลงกว่ากันอ่ะ
เอ๊ะ โอ้โห แม่
โอ้ นี่นุ่นมึงอ้วนน่ะเออ
แม่ โอ้ยกางเกงจะขาดแล้วเนี่ย เอาลง แม่อยู่บนนั้นไปแหละ
มันต้องแบ่งน้ำหนักกันดิมันจะได้ อยู่ตรงกลางมันจะได้ลอยทั้งสองฝั่ง
มันจะลอยได้ไงคนอยากลอยก็ต้องเอาแล้วข้างหลังนี่
ลอยดิก็แบ่งไงแบ่งน้ำหนักไง เออนั่นน่ะ ถ้าแบ่งน้ำหนักให้ถูกอ่ะ ถ้าแบ่งน้ำหนักให้ถูกมันจะอยู่ตรงกลาง
អំណយណាកន្លែងអំណយទៅចុងអំណយទៅចុងទៅនោះនៅត្រូវនៅចឹងត្រូវហើយអាអំណយទៅចុងអើចឹង
มันก็เหมือนตาช่างอ่ะตาช่างอ่ะถ้ามันเสมอกันเสมอน้ำหนัก
มันไม่เสมอเลยนุ่นมันหนักกว่า
มันไม่ใช่มันต้องอยู่ปลายแล้วก็อยู่อันนี้ไงอยู่ต้นแล้วก็อยู่ปลาย
แม่ไปอยู่นู่นแม่ไปอยู่ปลายเลยหนูต้องอยู่ต้น
ถ้าใครจะหนักกว่า
เอาแม่ก็หนักดิ
เออ
อ่ะถ้าแม่นั่งตรงนี้แม่ก็หนัก
เออ
พอแล้วมองยาวเกินไป
เอาแม่ลง
อืม
เอาไอ้นุ่นกันไอ้นุ่น
เอาลงไม่ได้
กับพ่อดิ ไอ้นุ่นกับพ่อน้ำหนักพอๆกันนั่นแหละ
อุ้ยหนูไปฝั่งนู้นทำไมกางเกงฝั่งนี้มันแทงกางเกงขาด
ลูกใครจะหนักกว่ากัน
มันนี่ดีกว่าเขาก็นั่งปุ๊บมันก็ลอยอย่างนี้แหละ ลองขยับดู
เจ็บ
เกงขาด
เอาหนึ่งสองสามปล่อยปล่อยใครลง เอา
ซาซาซามันนี่ไง
តាសាចំដៃកូនមក កូន
หนึ่งสองสามใครจะลง
หนูลอย
กล้าไป กล้ากล้าขึ้นไปเลย กล้าขึ้นไปอีกคนนึง
កាឡើងអូន
เร็ว
เอาลิซ่า
ซาซาก็ได้เอา ซาซาก็ได้
หนู
เอา เอามามามาสามคนเลย
โอ้โห3-1เลยอุ้ย เกยขาตูด
พ่อลอย พ่อลอย พ่อน่าจะลอยนะ
3-1
เออเออกาก้าชนะแล้วกาก้าชนะแล้วทำไงก็ไม่ลงแล้วเออ เออ เออ เอาแนนช่วย
พอแล้วพอแล้วกินขาตูด
ណែដាក់មិញឡើងអូន
เจ้าเจ้าเจ้าลื่น
ภาษาไทยพี่น้องภาษาไทยเขาเรียกว่าชิงช้า แต่ว่าภาษาเขมรเขาเรียกว่าโต้งโต้งพี่น้อง โต้ง